มาสิงคโปร์นะคะ ถ้าไม่มาที่นี่ก็เหมือนจะมาไม่ถึงนะคะ
ถูกต้องครับ และตอนนี้เราก็อยู่
และตอนนี้เราเห็นแล้วก็
เมอร์ไลออน ไป ไปได้กลับได้
ไปกินอย่างอื่นได้
อืม จะดีเหรอ
ถ่ายรูปกันหน่อยค่ะ
โอเคค่ะไปและตอนนี้เราอยู่ที่ร้านซีฟู้ดที่เขาว่าเด็ดมากๆนะฮะ ดูควันดิจิ้มขึ้นมา มาถูกร้านจริง อร่อยมากพริกที่สิงคโปร์อ่ะเผ็ดนะหนังปลาวางอย่างนี้นะฮะ
รส
มันคือ special ของทางร้านเขาเลยนะฮะเมนูนี้โหลุยครับ และตอนนี้เราอยู่ที่ร้านซีฟู้ดที่เขาว่าเด็ดมากๆนะฮะ คนท้องที่บอกต้องกินร้านนี้เลยก็คือร้าน Hua Yu Wee นั่นเองครับซีฟู้ดอลังการปูต้องกินเนาะใช่ไหม
ปูพริกไทยดำต้องเจอ
อ่าปูพริกไทยดำต้องเจอนะฮะ แล้วเดี๋ยวไปดูว่าเราเจออะไรข้างในบ้างไปลุยกันดีกว่าครับอ๋อแล้วมากินร้านนี้ต้องจองด้วยนะฮะ เราให้เพื่อนเราที่นี่จองให้ และเมนูของทางร้านนะฮะจะไม่มีรูปภาพเลย เพราะฉะนั้นนะครับต้องเข้าไปโหลดนี่ถ่ายรูปนี้ไปนะฮะแล้วก็
ก็คือสแกนไป
สแกนไปใช่เข้าไปใน Facebook ของเขา
มันก็จะขึ้นมาให้ดูก็จะมีรูปให้ดูเราก็จะเลือกง่ายขึ้นนะคะแบบนี้
อ่า และเมนูที่ทางร้าน recommend นะฮะนั่นก็คือปูผัดพริกไทยดำแล้วก็มีราดหน้าทะเลเนาะที่เขาแนะนำแล้วก็มีไก่ย่างอ่าแล้วก็อะไรประมาณ
อืม
สามสี่ อย่างเดี๋ยวมาดูกันครับ
อ่ะเราจะมาเริ่มกันที่ออเดิร์ฟก่อนนะคะ จะให้ดูความน่ากิน
เป็นเมนู ใช่เป็นเมนูที่อบ request เลยว่าอยากกินมากดูดิ
นี
มัน่ชื่อ Golden Tofu นะฮะนี่เต้าหู้สีทองและความกรอบ
มัน golden จริง
โอ้โห ดูเสียง
ๆแต่น้ำจิ้มเขาดูแปลกอะ
อื้อหื อ
น้ำจิ้มเขาเป็นเดี๋ยวเธอชิมซิรสชาติยังไง
ขอชิมก่อนได้ไหมอ่ะเหมือนมันเหมือนมายองเนสเลย
เออ หวานหวาน
สลัดครีมครีมสลัด
อ๋อเขาจิ้มแบบครีมสลัดเขาไม่ได้ไม่ได้จิ้มแบบไอ้น้ำจิ้มหวานแบบบ้านเราอะ
กรอบนอกแน่นอนพ่อมือจับรู้ว่ากรอบเลย ชิมข้างในดู
อื
โอ้โห
มเนียนๆเลยใช่ไหม
อร่อยมากแล้วมันมีรสชาติด้วย ตอน dip น้ำจิ้มขึ้นมา อื้อหือลุยฮะ โอ้โห มาถูกร้านจริง อร่อยมาก เด็ด วันนี้พร้อมลุยนะฮะ
เขาทอดยังไงให้ได้อย่างเงี้ย
ใช่ มันกรอบนอกมันนุ่มในมากเลยเนาะ
เธอทำได้ไหม
โอ้ไม่มีทางยังยังห่างชัดมาก อร่อยมากๆ
ดีมาก
อืม เฮ้ย เมนูนี้ต้องสั่งจริงนะฮะ ร้านนี้recommend เลยว่าเด็ดมากๆ
และตามมาด้วยนะคะหนังปลาทอดกรอบ
เดี๋ยวเช็คความกรอบก่อนนะฮะ ดู โอ้โห กรอบมากเว้ยดี
แล้วอยากให้สังเกตนะคะที่ที่ที่นี่ทอดของกรอบแต่ไม่มัน
ไม่มันเลย ดูแห้งๆเลย เห็นปะ
เออเลิศ
เออ
อ่ะแต่อันเนี้ยน้ำจิ้มเหมือนบ้านเราแหละ
น้ำจิ้มเออคล้ายๆบ้านเรา น่าจะเปรี้ยวหวานเนาะ
อืม
อ่ะชิมดู มา
เอออ่ะใช่ใช่อันนี้อาจจะมีความเปรี้ยวขึ้นมานิดนึงไหม
เลยฮะ อ่า เปรี้ยวๆหวานๆ
อืมโอ้โหกรอบไหมล่ะไม่ต้องสืบ
ที่นี่เวลาทอดกรอบคือโคตรกรอบ
เออแต่มันเนี่ยเนี่ยดูกระดาษสิกระดาษเขาไม่มันอ่ะกระดาษข้างล่างอ่ะ
กรอบจริง อือหือ อืม เฮ้ย
เลิศอ่ะ
หนังปลาดีมาก เด้งขึ้นฟันมาก <coughs> โอ้ยติดคอ อร่อย
อืม
เราเมนูต่อไปจริง
ต่อกันด้วยเมนูนี้นะคะ เหมือนราดหน้าบ้านเราอ่ะ
เหมือนราดหน้าบ้านเราใช่แต่มันเป็นแบบนี่เป็นแบบคล้ายๆแบบก๋วยเตี๋ยวกรอบก๋วยเตี๋ยวมันเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวแบบมามาทอดกรอบแบบนี้นะฮะ
มีกรอบ
อ่าตักใส่จานเลย
อื ม
โอ้โหซีฟู้ดนะมีกุ้งนะมีหอยอ่าสองอย่างใส่มาแบบนี้
กลิ่นดีมาก
กินคือดี
หอมเวอร์
โอ้โหแล้วข้างล่างมันเป็นเส้นสองแบบไงข้างบนทอดแต่ข้างล่างเป็นเส้นแบบ
อ๋อ เส้นแบบ
อ่าเส้นแบบนุ่มๆอ่ะอ่าเส้นก๋วยเตี๋ยวนุ่มๆอย่างนั้นอ่ะเราขอตัว soy sauce มาด้วยเพราะว่าเมื่อกี้ชิมแล้วมันจะจืดๆหน่อย
อืม
อ่า soy sauce ลงมาอย่างนี้นะฮะ ขอ chili เพิ่มนิดนึงมาฮะ ดีครับ ที่สิงคโปร์อ่ะเผ็ดนะ
เผ็ด
เผ็ดเผ็ดเลยกินมาหลายร้านแล้วเผ็ดจริงๆ
ใช่ กินมาหลายร้านละเผ็ด เหมือนจะไม่เผ็ด เผ็ดจ้ะ
อืมมันจะไม่ใช่จริงๆเผ็ดแบบเผ็ดเลยเผ็ดแบบเอาเรื่องเลยอ่ะ
หน้าตาดูไม่เผ็ดนะ
อืม
เอาดูทุกคน
อืม
แต่มันเผ็ดนะ
แต่มันเผ็ดมากหน้าตาแบบนี้แต่โอ้โห ลุยครับ
ส่วนหน้าตาอย่างนี้ก็กินเผ็ดนะจ๊ะ
อื
อ่า
ม อืม
ไฮไลท์ของเราเริ่มมาแล้วนะคะ เราจะมาเรื่อยๆนะคะ ช่วยหมุนทางอีกทางนึงให้หน่อยค่ะ
อืม อันนี้เหมือน rock lobster เนาะ
ใช
กั้งกระดานบ้าน่เรากั้งกระดานกั้งกระดาน
นี่เป็นทำแบบเขาเรียกว่า butter นะ
อืมใช่เอาไปแบบ ไป fry ไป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 ทอดทอดแล้วก็แล้วก็ ทาเนยเนาะ นี่ฮะโอ้โห ถ้าพูดถึงเรื่องความสดแล้วร้านนี้การันตีว่าสดจริงๆโอ้โหแน่นมาก แน่นจริงๆว่าดีอือหือ
อืมจ้ะ
โอ้โห ดูควันดิ
อ้าวคุณเอา butter ไปไหนแล้วคะ
ไม่ใช่ผมจะมาจิ้มกับ soy sauce นี่แหละครับกับ chili เฮ้ยพริกเผ็ดมาก โอ้โห จะบอกพริกโคตรเผ็ดเลย
แต่เวลามาสั่งพวก น้ำจิ้มใดๆอะไรที่ร้านอาหารอย่างเงี้ยปกติเขาจะคิดเงินเพิ่มนะ
เลยฮะ อืม
อืม แต่ว่าถามเขาก่อนก็ได้ว่าคิดหรือไม่คิด
อืม อร่อย ดีเลย อือหือ
กินตัวเดียวไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เรื่องเหรอคะ
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
แต่คุณต้องกินไอ้ข้างบนนี้ด้วย
ระหว่างนี้ นี่ไง
เนี่ยไอ้ข้างบนเนี่ยคือส่วน
อ่าส่วนหนึ่งมันมันมันเนาะ
ที่เป็น butter ที่เลิศนะ คุณคุณเอาออกไปไม่ได้นะคะ
อืม เลาะออกมาเลาะออกมา
คุณต้องกินมันด้วยค่ะ
โอ้โห บัตเตอร์
เค็มๆไหมเค็มๆ
กรอบๆหอมๆไม่เค็ม ร้านเนี้ยของทอดไว้ใจได้กรอบจริงๆอร่อยมาก อื้อหือ ฟิน
และจานนี้นะคะ ตอนแรกเขาทักว่าแน่ใจเหรอว่าจะสั่งมันเยอะมากนะ มันคือไก่หนึ่งตัว แต่เราบอกว่า
เราแน่ใจว่าเราเราก็กินแน่นอน
เรากินหมดนะคะ
เฮ้ย แล้วดูหนังดิเขาทำหนังได้กรอบมากโอ้โหนี่ไก่เหมือนไก่หันน่ะนะนึกออกป่ะมันคือ special ของทางร้านเขาเลยนะฮะเมนูนี้
อืม เขาแนะนำว่าต้องกินแล้วคนที่แนะนำเรามาที่เป็นคนถิ่นเขาก็บอกว่าต้องกินสิ่งนี้
ดู โอ้โห ใช่ขอชิมแบบแบบแบบยังไม่ต้องจิ้มก่อนเลยลุยฮะ
ยังไม่จิ้มเหรอ
หืม อร่อยมากโหร้อน
โอ้โหร้อนจ้ะ
รสชาติเข้มข้นเลยเข้มข้นมาก
นี่แล้วไก่บ้านเขาคือกินกับซีฟู้ดนะ
อืม ใช่
เออ น้ำจิ้มเขาไม่เหมือนบ้านเราอ่ะ
ไม่เหมือน เออ
คือแต่ละอย่างเขาจิ้มไม่เหมือนเรา
ใช่ อือหือมาให้บ้านเราต้องต้องแจ๋วนะถ้ามีข้าวเหนียวร้อนนะโอ้โหดูเลยลุยครับ
อืมแล้วเขากินกับซีฟู้ด อยากจะแนะนำให้เขาจากกระแจ่วจังเลยเขาน่าจะประทับใจ
อืม ถ้ามีแจ่วนะโดนนี่ก็อร่อยใช้ได้เลยดีเป็นเมนูที่ดีมาก
เออ ไม่มันมีส่วนที่เป็นเนื้อนะอ่ะสมมติสมมติคนไม่อยากไม่ได้ชอบหนังมากอ่ะเนื้อ
อร่อยมากจริง อืมเนี่ย เป็นอกอกอก
อืม อ่า อย่างเงี้ย ส่วนอย่างเงี้ยก็มีนะคะ
นี
เพราะเราสั่ง่มาทั้งตัวอยู่แล้วก็ได้ทั้งหมดเลย
ถูกต้อง whole chicken whole chicken
โฮ chicken เขาตกใจไปหมด
เออเขาตกใจ whole chicken บอกเยอะแล้วนะ
เวลา Are you sure บอก sure
นี่เขาบอกว่าโอ้หลายเมนูนะสามคนไหวลาไหวลาพอลาพอลา
ก่อนที่เราจะมาลุยอาหารมื้อใหญ่กันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้เราสองคนด้วยนะคะ
เอากี่ sub ดีคราวนี้
หกพัน ค่ะ
เอาหกพันนะฮะตั้งไว้ตรงหกพัน
เราอุตส่าห์บินมาไกลถึงสิงคโปร์นะคะ
อ้าว
มันต้องได้แหละ
หกพันไลค์นะฮะเดี๋ยวไปลุยปูกัน
ลุยค่ะ และที่โอปป้าถืออยู่นั่นคือไฮไลท์ของมื้อนี้เลยนะคะ
ใช่ครับปูผัดพริกไทยดำ
อืม
อืม
ถ้าไม่กินถือว่ามาไม่ถึงสิงคโปร์
ครับ มาไม่ถึงนะฮะมาสิงคโปร์ต้องโดนเมนูนี้
ต้องกิน จะเป็นแบบ
โอ้โห
black pepper อย่างนี้ก็ได้
อ่าดูกล้าม
หรือแบบเป็น chili ก็ได้
อือหือคือใหญ่มากครับแล้วรู้เลยว่าสดเพราะว่ากล้ามแต่งแน่นมากโอ้โหดูดูค่อยๆเปิดมาโอ้โหลุยครับ
อืม
โอ้โห
สดจริงอะไรจริง
ว้าว มันเด้งอ่ะเฮ้ย สดมาก เป็นครั้งแรกที่กัดปูแล้วกล้ามเนื้อมันเด้งดึ๊ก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  ดึ๊กอยู่ในปากเลยอ่ะ
อื้อหือ
เฮ้ยอร่อยมาก
ฉันอยากจะดึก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 มั่งนะ
อืมเฮ้ยเดี๋ยววันนี้ต้องต้องชิม
ทุกคนอยากจะดึกดึกดึกตามเราไหมคะ
อืม
เฮ้ย หมดเลยอ่ะ
อือแกะดูอีกสักส่วนหนึ่งนะฮะ นี่ส่วนเนื้อตรงนี้ที่ติดต่อมาจากกล้ามนะฮะ
มากินซีฟู้ดต้องไม่กลัวมือเล็ก อื้อหือ
ส่วน
นี่วดีอยากให้วดีชิมส่วนนี้ อ่ะเดี๋ยวให้วดีชิมให้ดูว่าเป็นยังไง อือหือขออนุญาตนะฮะ
อ่ะ คุณช้าๆก่อนนะคะ
อาจจะเปื้อนหน่อยนิดนึง คือจะบอกว่าตัวซอสพริกไทยดำของเข้มข้นมาก กลมกล่อมไม่เค็มเกินแต่เข้มข้นลุยครับ โอ้โห สุดจริงกับเนื้อปู เด็ดมากซอสซอสซอสอะปูนะฮะที่ให้วดีเมื่อกี้นะทาซอสดูนิดนึง อ่า
โอปป้าให้มานะคะวดีเชื่อว่าต้องเป็นเนื้อปูที่หวานมาก
อ่ะ อ่าหวานแน่นอนฮะ ลีลาเมีย ระวังน้ำไปกัดโดนเนี่ยมันเปล่าอร่อยไหม
ๆอร่อยเข้มข้นจริง
อืม
เข้มข้นแต่อย่างนี้บอกมันรสชาติมันไม่โดดแบบ
ไม่โดดไม่โดด
เธอไม่เผ็ดพริกไทยเลยเหรอตอนที่เรากินอ่ะ
ทำไม ไม่เห็นเผ็ดเลย
โอ้โห มันมีความพริกไทยนะ
เผ็ดยังไงวะ
แล้วมันก็หยุดไม่ได้นะคะ
มันหยุดไม่ได้จริงเนาะ
เนื้อปูคือหวานมากอ่ะแล้วตัดกับพริกไทยที่เผ็ด
เออหวานจริงๆใช่เลยเออเลยยิ่งผัวแกะให้นี่โอ้โหยิ่งอร่อยใหญ่เลยอ่ะหยุดไม่ได้จริงๆอ่ะมือไม่ต้องเปื้อนเลยอ่ะ
เผ็ดร้อน
ส่วนฝั่งนี้ ผิดแล้วหนึ่ง
ไม่มีสามีแล้วหนึ่ง
เออไม่มีสามีแล้วหนึ่งผิดแล้วหนึ่ง
มีสามีแล้วสอง
อ่าหนึ่งหนึ่งพอหนึ่งพอ
เอ้ยหนึ่งหนึ่ง
ยังมีสองคนเลยครับ เล่นมุกอะไรกันวะเนี่ย
และส่วนที่อร่อยอีกส่วนหนึ่งอะค่ะก็คือส่วนที่มันอยู่ในกระดองของมันอะ
อ่าเป็นบริเวณมันๆของมันนะเนาะวิธีการกินที่ถูกต้องนะฮะเรามีหนังปลาแล้วใช่ไหมเอ่ย
เออ ยังไงคะ ได้เหรอ
อ่าวางวันนี้เลยเป็นเบสอยู่วันนี้อุ้ย
ได้อุ้ย
อุ้ย อุ้ยเอาใหม่เอาใหม่ผิดละหนึ่งนี่หนังปลาวางอย่างนี้นะฮะ เอ้ยเอามันปูวางบนหนังปลาแล้วก็ลุยครับ
เอาคุณงงไปหมดนะคะเนี่ย
อืม เข้มข้นมาก
เป็นไงคะ
พริกไทยคือดีมากเลยอร่อย
แต่พริกไทยเผ็ดร้อนจริงนะ
อืม หอมมากดีมันทุกอย่าง
และมื้อนี้ของเรานะคะก็อร่อยมากแล้วก็ราคาดีมากด้วยนะคะเพราะว่าเป็นร้านที่แบบคนถิ่นเขากินกันนะไม่ใช่ร้านนักท่องเที่ยวดังนั้นราคามันค่อนข้างกันเอง
เย้ ถูกต้องครับ ใช่ ใช่ ถูกต้องครับเพราะว่าถ้ากินร้านนักท่องเที่ยวเนี่ยราคาน่าจะแพงกว่าประมาณมีสามสิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
อาจจะสูงนิดนึงอ่า
ถือว่าคุ้มมากๆและอร่อยมากๆฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะแล้วตามไปดูคลิปต่อไปจะพาไปที่ไหนนะครับบ๊ายบาย